ค่ะ สวัสดีค่ะ เทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนนะคะ เราก็มาเรียนรู้นะคะว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็คืออะไรนะคะ เทคนิคการสอนโดยใช้เพลงประกอบนะคะ ก็คือหมายถึงกลวิธีต่างๆที่ครูนะคะ ได้ใช้สำเนียงขับร้องและทำนองดนตรีมาให้นักเรียนได้รู้ได้ร้องหรือครูร้องให้นักเรียนฟังเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ วัตถุประสงค์ของการใช้เพลงเพื่อประกอบการสอนคือสร้างบรรยากาศที่สนุกไม่เครียดนักเรียนได้พัฒนาทั้งด้านด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะคะ ใช้เพื่อสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ผ่านทางเนื้อร้องแล้วก็ช่วยนักเรียนนะคะเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ค่ะ ประโยชน์ของเพลงประกอบการสอนนะคะ คือสร้างบรรยากาศที่ดีต่อการเรียนรู้สร้างแรงจูงใจจะจำเนื้อหาได้นานส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านของนักเรียน บทเรียนที่ยากก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เสริมสร้างระเบียบวินัยและบทเรียนน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ ลักษณะของเพลงเพลงประกอบการสอนนะคะ คือเป็นทำนองเพลงลูกทุ่งที่นักเรียนฟังจนติดหูหรือร้องจนติดปากแล้วนะคะ มีเนื้อหาของเรื่องที่สอนสอดแทรกไว้ในเพลงทุกเพลง เพลงที่ใช้ส่วนใหญ่ก็มีเนื้อร้องสั้นๆไม่ยาวจนเกินไปค่ะ เน้นความไพเราะสนุกสนานเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนไม่ให้เคร่งเครียดค่ะ หลังจากร้องเพลงจบแล้วก็จะมีการอภิปรายเกี่ยวกับเนื้อหาหรือปัญหาที่น่าคิดจากเนื้อเพลงค่ะ เทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนนะคะ การนำกิจกรรมเพลงที่มาใช้ในกิจกรรมการเรียนจะกระทำได้หลายโอกาส คือการใช้นำเข้าสู่บทเรียน การใช้เพลงดำเนินการสอน ใช้เพลงเป็นตัวหลักสำคัญในการจัดกิจกรรมนะคะ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์นะคะ สามคือใช้ในเพลงในการสรุปบทเรียนเพื่อทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนค่ะ ใช้เพลงสำหรับฝึกฝึกให้ออกเสียงหรือย้ำให้เกิดความแน่ใจ ใช้เพลงในการวัดผลและประเมินผลค่ะ ค่ะ เทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องเทคนิคการใช้กระดานดำกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ เทคนิคการใช้กระดานดำนะคะ ก็คือกลวิธีในการเขียนหรือว่าตัวอักษรตัวเลขภาพสัญลักษณ์หรือลายเส้นต่างๆนะคะบนกระดานที่ใช้เป็นอุปกรณ์การสอนได้อย่างมีระเบียบสะอาดเรียบร้อยดูแลสวยงามและเข้าใจง่ายค่ะ วัตถุประสงค์ของการใช้กระดานดำนะคะ เพื่อประกอบการอธิบายสรุปและทบทวนบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้แสดงความรู้ทักษะนะคะ แล้วก็เพื่อเสริมสร้างการใช้อุปกรณ์อื่นๆและกิจกรรมต่างๆค่ะ ประโยชน์ของกระดานดำนะคะคือใช้สำหรับบันทึกข้อความสำคัญในการเรียนการสอนในทุกขั้นตอนใช้สำหรับการแข่งขันหรือเล่นเกมการศึกษาใช้เพื่อประกอบการอธิบายสรุปและทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็ใช้ร่วมกับโสตทัศนูปกรณ์และวัสดุอื่นๆค่ะ ค่ะคุณสมบัติเด่นของกระดานดำนะคะคือใช้ได้ทุกเวลาและทุกโอกาสมองเห็นได้ง่ายทั้งชั้นไม่ชำรุดเสียหายได้ง่ายนำเสนอข้อคิดใหม่ได้ทันทีเขียนและลบได้ง่ายและใช้ได้ทั้งครูและนักเรียนค่ะ สิ่งที่ครูนะคะควรทราบเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการใช้กระดานดำนะคะคือควรปฏิบัติตนเป็นตัวแบบของครูและการจำบุคคลค่ะ เทคนิคการใช้กระดานดำนะคะคือก่อนใช้กระดานดำควรคำนึงถึงความสะอาดต้องเขียนให้ตัวหนังสือมีขนาดพอเหมาะอ่านง่ายชัดเจนเป็นระเบียบนะคะเริ่มเขียนจากด้านซ้ายของกระดานไปทางขวาควรเน้นจุดสำคัญโดยการใช้ชอล์กสีหรือขีดเส้นใต้และเขียนชื่อไว้กลางกระดานดำเลือกสีชอล์กให้เหมาะกับพื้นของกระดานดำและการเน้นนะคะส่วนสำคัญ แล้วก็เวลาเขียนนะคะควรกวาดสายตาให้ตรงนะคะตามบรรทัดไม่เขียนขึ้นขึ้นลงลงค่ะ และเลือกเขียนเฉพาะหัวข้อและหัวใจความสำคัญนะคะว่าไม่เขียนให้มากและแน่นจนเกินไปค่ะ เมื่อเขียนเสร็จนะคะจะต้องตรวจดูความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนนะคะการเขียนกระดานโดยเอียงตัวเข้าหาจะได้ไม่ต้องบังข้อความที่เขียนไว้แล้วค่ะ เมื่อจะสอนเรื่องใหม่ก็ควรลบข้อความเนื้อหาเดิมเสียก่อนนะคะเพื่อให้ข้อความที่เขียนจากเนื้อหาใหม่เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้ภาพการ์ตูนลายเส้นประกอบการสอนจะทำให้การอธิบายของครูนะคะเป็นน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ควรแบ่งกระดานดำนะคะออกเป็นส่วนๆตามความยาวนะคะแล้วก็เขียนให้หมดเป็นส่วนๆไปแล้วก็ไม่ควรเขียนตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะคะเพราะจะทำให้นักเรียนสับสนได้ค่ะ เปิดโอกาสนะคะให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการใช้กระดานดำด้วยเพราะจะช่วยทำให้นักเรียนเกิดความภูมิใจ การเขียนควรจับชอล์กทำมุม สี่สิบห้า องศากับกระดานดำแล้วก็ใช้ปลายนิ้วชี้กดปลายชอล์กไว้ ในกรณีนี้ที่ต้องเขียนรูปทรงเรขาคณิตก็ควรใช้เครื่องมือช่วยนะคะจะทำให้การเขียนเนี่ยประณีตเรียบร้อยแล้วก็ชัดเจนค่ะ ขณะอธิบายข้อความบนกระดานดำนะคะก็ควรเขียนข้อความที่อยู่ด้านล่างของกระดานให้ย่อตัวลงไปเขียนไม่ใช่โค้งตัวไปเขียนค่ะ ขณะฝึกเขียนใหม่ๆก็อาจใช้ชอล์กทำเส้นประนะคะให้เป็นแนวตรงแล้วก็เมื่อเขียนคล่องแล้วก็ไม่ต้องใช้เส้นช่วยค่ะ ถ้าสอนนักเรียนที่เริ่มหัดเขียนครูก็ต้องเขียนตัวบรรจงนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ควรลบกระดานดำให้เรียบร้อยเมื่อหมดคาบเรียนและไม่ควรใช้มือนะคะลบกระดานแต่แต่ควรใช้แปรงลบกระดานหรือผ้าแทนนะคะ การใช้กระดานดำแต่ละครั้งก็ควรจะเตรียมการล่วงหน้าว่าจะเขียนข้อความหรือรูปอะไรบ้าง ห้ามใช้คำย่อที่ครูคิดขึ้นเองและเข้าใจได้ง่ายได้ยากนะคะ อย่าใช้การเขียนกระดานดำจนมากเกินไปหากมีเนื้อหาที่มากและซับซ้อนควรใช้เอกสารประกอบค่ะ อย่าอายหรือแสดงความไม่พอใจหากครูเขียนผิดและนักเรียนประการเขียนที่ถูกต้องแก่ครู ครูนะคะควรใช้กระดานดำอย่างสม่ำเสมอและเว้นเนื้อไว้ บางส่วนสำหรับมอบหมายการบ้านเขียนโจทย์สำหรับการฝึกฝนและการเขียนวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนเป็นต้นค่ะ ข้อคำนึงในการใช้กระดานดำนะคะ ที่นั่งของผู้ดูควรอยู่ในอาณาเขต หกสิบ องศาวัดจากกึ่งกลางของกระดานนะคะขอบล่างของกระดานดำนะคะก็ควรอยู่ในระดับสายตาของผู้ดู คนที่นั่งหน้าชั้นก็ควรอยู่ห่างจากกระดานสามเมตรเป็นอย่างน้อยค่ะ มีแสงสว่างที่กระดานดำเพียงพอที่จะทำให้นักเรียนมองเห็นได้อย่างชัดเจน คำนึงถึงการสะท้อนแสง เขียนกระดานดำอย่างเป็นระเบียบและไม่ควรเขียนกระดานดำจนมากเกินไปค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการฝึกเทคนิคการเขียนกระดานดำนะคะ ศึกษาหลักการสำคัญในการเขียนกระดานดำ ฝึกเขียนกระดานดำให้ถูกต้องตามหลักการที่ได้ศึกษานะคะ พิจารณาดูความเหมาะสมหรือความบกพร่องของสิ่งที่เขียนนะคะ ปรับปรุงแก้ไขเมื่อพบข้อบกพร่อง ค่ะ เราก็จบเทคนิคการใช้กระดานดำแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ